คดีนี้อีกหนึ่งคนที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมอยู่ในขบวนการตบทรัพย์ อธิบดีกรมการข้าวนั่นก็คือเจ๋งดอกจิกนะครับล่าสุดก็มีการออกมาแถลงข่าวยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองพร้อมกันนี้นะครับนอกจากยืนยันความบริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะครับยังมีการนำเอาพานธูปเทียนมาสาบานต่อหน้าสื่อมวลชนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ
ที่มีการกล่าวหาว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่ โดยมิชอบและไป ทำข้อกล่าวหานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ เรียกทรัพย์ เพื่อประโยชน์ตนเองและผู้อื่น ถ้าผมเป็นเช่นนั้นผมเป็นแก๊งตบทรัพย์เป็นแก๊งตบทรัพย์เป็นแก๊งรีดทรัพย์ ขอให้ผมยันเป็นไป ถ้าหากแม้นว่า ผมไม่ได้เป็นดังนั้น ขอบารมีพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้ ช่วยไปจัดการกับคนกล่าวหาผม ให้ไม่มีที่อยู่ให้ทุกข์ใจยิ่งกว่าผมร้อยเท่าพันเท่า และขอให้บุคคลที่กล่าวหาผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็ดีหรือสื่อมวลชนคนหนึ่งคนใดก็ดีที่คิดไปแบบนั้น รวมทั้งพี่น้องประชาชน คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ขอให้มีอันเป็นไปทั้งลูกทั้งเมียทั้งครอบครัว
นี่คือบางช่วงนะครับที่เจ๋งดอกจิกหรือนายยศวริศชูกล่อมได้ออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองและนี่ก็เป็นช่วงหนึ่งของการแถลง คือพานมาลัยธูปเทียนสาบานนะครับ ว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแล้วก็ขอให้มีอันเป็นไปนะครับสำหรับตัวเองและก็ครอบครัวนี่คือช่วงหนึ่งครับที่นายยศวริศชูกล่อมได้กล่าวคำสาบานโดยระบุบอกว่าถ้าหากว่ามีความผิดตามที่ถูกกล่าวหากรณีที่ไปร่วมกับนายศรีสุวรรณจรรยาตบทรัพย์นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวจริงเนี่ยนะครับ ขอให้มีอันเป็นไปทั้งเขาและครอบครัวซึ่งเป็นช่วงหนึ่งของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ นายยศวริศเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่ถูกกล่าวหาตนเองและนางสาวพิมณัฐาจิรพุทธิภาคอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นได้รับความเสียหายอย่างมากครับ พร้อมกับยืนยันว่าเขาได้ไปมอบตัวที่สน.ดุสิตและให้ตำรวจปปป.ไปรับตัวที่สน.ดุสิตโดยที่ไม่ได้ถูกจับที่ทำเนียบตามที่ปรากฏในรายงานข่าว ส่วนที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะครับ ก็เล่าบอกว่าเกิดมาจากการตรวจสอบร่วมกับนายศรีสุวรรณ แล้วพบพิรุธประเด็นทุจริตงบประมาณในกรมฝนหลวงและเตรียมจะยื่นร้องเรียนก่อนที่จะได้ข้อมูลการทุจริตในกรมการข้าวอย่างมโหฬาร จึงพูดออกสื่อไป แล้วจากนั้นก็มีพรรคพวกครับโทรศัพท์มาขอให้ช่วยอธิบดีกรมการข้าว ทราบว่าเคยเป็นคนเสื้อแดงเหมือนกัน จึงตัดสินใจช่วยเหลือเต็มที่ ที่ผ่านมาอธิบดีเป็นฝ่ายนัดไปคุยที่กรมและโทรศัพท์ตามเขาอยู่หลายครั้งครับจนได้เจอกับภรรยาของอธิบดีที่กรม ซึ่งเป็นฝ่ายที่มากราบที่ตัก แล้วก็เดินมาส่งที่รถเพื่อขอบคุณที่ช่วยเหลือ ส่วนนางสาวพิมณัฐานั้น ได้ทำหน้าที่ประสานงานกับภรรยาของอธิบดี เรื่องเงินที่ถูกร้องเรียกรับตามข่าวครับโดยไม่ได้มีส่วนแบ่งเลยแม้แต่บาทเดียว
ผมไม่รู้หรอกครับผิดไม่ผิดถูกแต่ว่าเมื่อมีข้อมูลสอบพิรุธว่ามีการทุจริตมหาศาล เขาก็เตรียมร้องตามหน้าที่ และผมกับศรีสุวรรณเนี่ย ร้องหลายเคสมาก แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการร้องทุจริตองค์กร เช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรืออื่นๆกระทรวงมหาดไทยอะไรเงี้ย ร้องและไม่มีเคยมีใครมาเคลียร์กับผมและผมก็ไม่เคยเคลียร์กับใคร และมากล่าวหาว่าผมเป็นแก๊งตบทรัพย์ได้อย่างไร เคสนี้ก็เช่นเดียวกันผมไม่ได้กระตังสักบาทเดียว ไม่เคยได้เงินสักบาทเดียวคุณการ์ตูนก็ไม่เคยได้กระตังแม้แต่สักบาทเดียว
นายยศวริศยอมรับเรื่องคลิปเสียงด้วยนะครับ บอกว่าคลิปเสียงที่ฝั่งภรรยาอธิบดีนำออกมาเปิดนั้นเป็นเสียงของเขาและนางสาวพิมณัฐาจริงครับแต่ว่าเป็นการตัดตอนเพียงบางส่วนครับ หลังจากนี้จะเดินหน้าต่อสู้ในชั้นศาลแม้ส่วนตัวจะเห็นว่าข้อกล่าวหาที่ได้รับนั้นรุนแรงเกินไปและเห็นว่าการถูกกล่าวหาในขบวนการตบทรัพย์อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองแต่ไม่ขอระบุว่าเป็นฝีมือใครพร้อมฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เลิกไปเฝ้าที่หน้าบ้านของตนเองได้แล้วเพราะอย่างไรก็ไม่หลบหนีจะสู้คดีอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของนายเอกหนึ่งในผู้ที่ถูกตำรวจจับกุมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายยศวริศยอมรับบอกว่ารู้จักกันในฐานะที่ทำธุรกิจด้วยกันครับแต่ก็ยืนยันว่าไม่เคยโอนเงินหรือว่ารับโอนเงินจากนายเอกครับและไม่ทราบด้วยครับว่านายเอกเนี่ยถูกจับจากคดีใด ขณะที่นางสาวพิมณัฐา แถลงข่าวทั้งน้ำตาครับ เธอก็ยืนยันว่าเธอทำหน้าที่ในฐานะผู้ประสานงานเท่านั้นครับและไม่ได้รู้จักกับอธิบดีกรมการข้าวและภรรยาเป็นการส่วนตัวครับ ซึ่งที่ผ่านมาไม่ได้รับเงินแม้แต่บาทเดียว ส่วนบัญชีรับโอนเงินของภรรยาอธิบดีกรมการข้าวที่ทยอยโอนให้นั้นนางสาวพิมณัฐายอมรับว่าเป็นบัญชีม้าของบุคคลหนึ่งแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นบัญชีของใครครับ